สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำน้ำพั้นซ์สูตรแรกกันก่อนนะคะ น้ำพั้นซ์สูตรแรกก็จะเป็นไวน์ไวน์แดงนะคะ เอาไวน์แดง ซึ่งอันนี้หวานครึ่งหนึ่งนะคะฮาลับซุด เอ่อก็คือหวานครึ่งหนึ่งหรือไม่หวานก็ได้นะคะ ไม่หวานก็ได้ เพื่อนๆก็เลือกเอาว่าชอบน้ำพั้นซ์แบบหวานหรือว่าชอบน้ำพั้นซ์แบบไม่ค่อยหวาน ก็เลือกไวน์มานะคะ จะเอาไวน์แดงหรือไวน์จะเอาไวน์หวานหรือไวน์ธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ เชอร์รี่ดองนะคะ มีเชอร์รี่ดอง แล้วก็จะมีสับปะรดเอ้ยมี เอ่อ ส้มดอง เออส้มดอง แล้วก็จะมี what is this pear
Peren.
ลูกแพรดองนะคะ ส่วนเพื่อนๆไม่มีอะไรดอง
Abrikozen.
เพื่อนๆ
Perziken, perziken.
เพื่อนๆ
Same like die.
เพื่อนๆเอาสดได้นะคะดีดูดิดีดีแฮนะเพื่อนๆเอาสดได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีดองเพื่อนๆก็ใช้สดแบบนี้แหละนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสับปะรด สับปะรดสดยิ่งหวานฉ่ำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ลูกแพร อันนี้ก็สับปะรดเช่นเดียวกันนะคะ สรุปแล้วก็คือ อ่า ของดองทั้งหลายแหล่นะคะ อันนี้จะเป็นสูตรสูตรหวานนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรหวานนะคะ ส่วน สูตรเปรี้ยวมีอะไรมั่ง สูตรเปรี้ยวมาเลยค่ะ จะมีน้ำเซเว่นอัพหรือน้ำสไปรท์ก็ได้นะคะ แล้วก็ไวน์ขาวไอจะเอาไวน์ขาวนะคะ ไวน์ขาวแล้วก็ นี่ สัตว์ผลไม้ต่างๆ จะดองก็ได้ไม่ดองก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ จะดองหรือไม่ดองก็ได้แล้วแต่ อันนี้เป็นสูตรที่สองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสูตรแรกสูตรที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันว่าสูตรที่หนึ่งทำยังไงกันนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเอจะต้องเอาไปหั่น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 ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเอบอกนะว่าถ้าเกิดไม่มีดองเพื่อนๆใช้สดยิ่งอร่อยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาดองแบบของเออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือแบบวิธีทำน้ำพั้นซ์นะคะ อันนี้สูตรแรก อันนี้อันนี้เดี๋ยวจะไป เอาอันนี้ไปซับก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งพักสักครู่ก่อน อ่ะลุงฮันทำ
สวัสดีครับ
Merry Christmas
Merry Christmas. Wat is een Thai?
Merry Christmas
Merry Christmas.
อ่า
En dan?
อันขอขอให้
ขอให้
ทุกคน
ทุกคน
แฟนคลับ
Fanclub
ทุกคน
ทุกคน
มีแต่
มีแต่
ความสุข
ความสุข
สมหวัง
สมหวัง
ทุกประการครับ
ทุกประการครับ
อืม เนี่ยค่ะ ก็ลุงฮันแกจะทำน้ำพั้นซ์นะคะ ก็คือที่ครัวเราเต็มนะก็เทลงไปอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่ากันนะคะ ถามว่าทำไมถึงทำอันนี้ พอดีที่ครัวเราเอ่อ ของเต็มของที่จะมาจากคริสต์มาสเต็ม ก็เลยต้องเอาอันนี้ทำ Hoop niet te gebruiken zomaar.
Sorry?
Soms complete gebruik. ใส่เชอรี่ลงไปค่ะ เพื่อนๆ เอบอกแล้วนะ ใครไม่มีดองอ่ะ เอาผลไม้สดก็ได้นะคะ วิธีทำน้ำพั้นซ์ไม่ได้ยากเลยนะคะ ทำง่า
We moeten de keuken nou, hè?
ยๆอ่ะข้ามมาข้ามมา
Even naar de keuken.
องค์หันจะใส่เข้าไปแล้วค่ะ วิธีทำน้ำพั้นซ์นะคะเพื่อนๆ เอ๊ะทำไข่นกกระทาอยู่ ไข่นกกระทา ใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่ง เนี่ยค่ะเพื่อนๆน้ำก็จะหั่นอาจจะใหญ่นิดนึงใช่ไหม
Snijden.
จะหั่นนะคะเพื่อนๆ
Zo ja, klein.
ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีไอ้ลูก ลูกเขาเรียกลูกลูกอะไร ผลไม้ต่างๆอะค่ะเพื่อนๆใส่ได้เลย What is name from this?
Perziken. I not know in time. Ja, doe maar erin.
เนี่ยค่ะเพื่อนๆหั่นแล้วน้ำพันนี่อร่อยมากเลยนะคะ ถามว่ากินกี่คนเดี๋ยวญาติมาหั่นค่ะ มามามา มามามา come come Complete.
Alles.
เดี๋ยวหั่นแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ หั่นแป๊บหนึ่งนะ จะหั่น เพื่อนๆจะได้เห็นกัน มันไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่าเห็น แป๊บนึง มอง คือมันอยู่ในกระป๋องอะลูกแพรค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป นะคะ ก็หั่น ก็ใส่ลงไป มีสองสูตรนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆชอบสูตรไหนก็ไปจัดเอาสูตรนั้นนะคะ วิธีทำน้ำพั้นซ์นะ ค่ะ
Ja? Die ook nog?
ก็เดี๋ยวใส่เชอร์รี่ดองลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่เชอร์รี่ดองลงไป
Ja?
เนี่ย
Even proeven, ik ben ik weet niet hoe het smaakt.
น้องฮันเขาจะชิม
Ja, het is goed. Goed.
ใส่ไวน์ลงไปครับ ใส่ไวน์ลงไปนะคะเพื่อนๆแนะนำนะคะ อย่าเอาไวน์หวานนะเอาไวน์ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีผลไม้สดให้เอาไวน์หวานนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีผลไม้ดองแบบเอ๋ให้เอาไวน์ครึ่งหวานครึ่งหนึ่งพอหรือว่าเอาไวน์ธรรมดานะคะเพราะว่าน้ำในผลไม้ดองเขาหวานอยู่แล้วมันก็จะเป็นแบบว่าน้ำพันอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเพื่อน เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วค่ะวิธีทำน้ำพั้นซ์ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ
Heb je geen grotere dan die?
นะ
En nog, nog bigger dan die? Bigger dan die?
Nee, nee, ik, ik wil alleen a little bit nog.
Ja, maar this is better. Die.
En die klaar?
Nee, nee, niet klaar. You wait for a moment daar. We do later. Wacht.
มาค่ะเพื่อนๆคนเขาให้เข้ากันในวิธีทำน้ำพั้นซ์ของเมืองนอกก็ทำอย่างเงี้ยนะคะนะคะแล้วก็จะมีแก้วเล็กๆ
Waar is de cognac ding?
ดาคนยักษ์ดาดา
Ah ja.
เพื่อนๆคะ ลุงฮันเขาจะใส่คอนยักลงไปนิดนึงนะคะ
Draaien, kijk, zo.
ใส่คอนยักลงไปนะคะ ส่วนเพื่อนๆไม่มีคอนยักนะเอให้แนะนำให้ใช้พวกแม่โขงก็ได้ใช้แม่โขงหรือใช้ใช้บรั่นดีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็ใส่คอนยักลงไปแล้วก็คนเงี้ย นะคะเพื่อนๆใส่คอนยักลงไปคือถ้าบ้านเราก็เป็นบรั่นดีหรือแม่โขง หรือจะเป็น แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยอะนะคะน้ำแดงๆนั่นแหละ ต้องให้ได้รสชาติที่ balance กันนะคะเพื่อนๆใส่ต้องให้ได้รสชาติที่ balance กันนะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบชอบกลิ่นไหนอ่ะจัดไปตามกลิ่นนั้นเลยค่ะ นะเดี๋ยวเอจะชิมดู นะ อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยไหม อร่อยไหม
Ahoy mak. Ahoy mak mak.
อืม อร่อยมากๆเลยค่ะวิธีทำน้ำพั้นซ์
Mm.
สูตรลุงฮันน่ะ
Ahoy mak mak. Oké.
อย่าลืมใส่บรันดีหรือคอนยัก ลงไปนะคะ เมืองนอกเขาเรียกคอนยักนะคะ
Met een kast daar.
ใส่บรันดีหรือใส่เพื่อนๆมีแม่โขงหรือหรือจะมีอะไรที่แบบว่าน้ำเหลืองๆแบบเนี้ยน้ำน้ำเหล้าแอลกอฮอล์เหลืองๆแบบนี้ใส่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนั่นน่ะเขาเรียกน้ำพั้นอย่างดีเลย ต้องเราต้องเอามาผสมด้วยนะคะมันถึงจะเป็นน้ำพั้นได้ ดีกละ
Ja hoor.
อยากให้เพื่อนๆชิมอะค่ะ อร่อยมากเลย
Dat is echt klaar.
อร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็ไปดูสูตรที่สองกันนะคะอันนี้เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆแล้วไปดูสูตรที่ สอง
Wacht even, Pink, voor je me daar ligt. Loop maar door.
เนี่ยค่ะเขามีแก้วขนาดนี้น้ำพั้นจะมีแก้วอย่างเงี้ย
Moet je die nou zo samen maken?
อืม
Ja? Die compleet?
อร่อยมากค่ะ
But not the water daar nou. Only die en die. Ja?
เฮ้ย เฮ้ย
Hoi.
Alles goed?
Mhm.
Hoi hoi.
Hoi.
น่าหลานมาเลยค่ะ หลาน มา
Hij is de spinmachine meegenomen.
Nou, prima. Neem maar mee. Breng maar naar binnen.
Hoi.
เฮ้ย
Hoi. Ah.
Hoi hoi.
Hoi.
Ik ben bijna klaar. Nou, dan moet dit even eraf.
Maar ik doe zelf die.
Wacht even.
Dat ga maar. Ja, ik die, ik doe zelf.
Ja, maar dit moet je eraf gooien. Oké?
Ja, ja.
No water, die ook niet.
Ja, ja, doe maar.
Waarom niet water?
Yeah, I think it's not lekker, but try. You do for yourself.
มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาสูตรที่สอง Did I do ya
Opa,
มาค่ะมา
Ja.
ik heb nieuwe schoenen.
Hè? Mooi hoor.
Ik heb nieuwe schoenen.
Heb je een andere auto?
Nee.
Wat dan?
De muis weer kapot.
Wij dachten al van Nissel.
Ja.
Ja, oké.
Alweer kapot, helaas.
Mm. Ben je aan het maken?
Jongens, we komen zo aan. Bijna klaar hier.
Dat is niet voor jou. Nee. Nee. Ja. Het ziet er lekker uit.
มาค่ะ ก็คือเอก็จะเอาอันนี้มาสับสับสับก่อนนะคะ
Gooi je die helemaal erin?
ย่าย่าย่า dat เอง
Dan doe maar, dan breng ik een blikje weg.
ถ่ายลงไปค่ะ
Zo.
อะค่ะ เพื่อนๆใช้ผลไม้สดก็ได้นะคะ แล้วเอก็จะใช้ไวน์ขาวลงไปนิดนึงแต่ไม่ใส่เยอะนะคะเพื่อนๆไวน์ไวน์ไวน์ขาวก็คือไวน์หวานนะคะ แล้วก็น้ำสไปรท์หรือน้ำเซเว่นอัพก็ได้นะคะ เดี๋ยวก็จะคนมันอันนี้สูตรที่สองนะคะ น้ำพันสูตรที่สองนะคะว้าวมันกระเด็นมา ไม่ so sweet อันนี้หวานมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Oeh, very sweet.
อืมอันนี้น้ำพันสำหรับเด็กเลย เพราะว่าไวน์หวาน
Maar wel lekker.
เวเรเลยค่ะ
Goed.
เดี๋ยวลุงฮันบอกอร่อยมากๆนะคะ
Wat moet ik doen?
ไม่ไม่เคยแต่เอชอบเอชอบพันสีแดงอ่ะมัน รสชาติ
Even wachten, ga je die ook daar neerzetten?
รสชาติมันกับ
Hier dan.
รสชาติมันใช่อ่ะนะคะเพื่อนรสชาติมันใช่อ่ะเนี่ยคือวิธีทำน้ำพั้นวันนี้วันอาทิตย์นะคะแล้วทำเสร็จก็ทำเสร็จก็จะเอาไปให้เพื่อนๆได้ชิมกันนะเดี๋ยวจะเอาน้ำมาตักถามว่าเราทำนี้อันเล็กเพราะว่า น้ำพัน
Jij gaat niet in mijn stoel zitten, met Truus. Dat weet je toch onderhand wel, hè?
เนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำพันอันใหญ่ น้ำพัน อันเล็กสูตร
Ja, ik weet nog hardlopen, maar je gaat
สูตร
even hard thuis.
มีสูตรแบบว่า สูตรเนี้ยไอไอไอชอบสูตรเนี้ยสูตรนี้อร่อยกว่านะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวมาชิมกันมาชิมกับเองนะมามาค่ะเพื่อนๆชนแก้วกันเวลาเขากินเขาก็จะมีเขาเขาเรียกไม่เขาไม่ได้ใช้ช้อนนะเขาจะมีแบบเขาจะมีแบบเออเหมือนเหมือนไม้จิ้มฟันอะไว้จิ้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอ็มไม่แน่ใจว่าเพื่อนมองเห็นเอเปล่ามาทางนี้นิดนึงมาค่ะอืมโคตรอร่อยเลยอะวิธีทำน้ำพั้นนะคะเพื่อนเอก็จริงๆแล้วมันต้องใส่แบบว่าใส่อย่างเงี้ยจะง่ายกว่าไหมลุงฮันแต่ลุงฮันก็ชอบใส่ถ้วยอะค่ะ
En nog terug daarin gooien.
Ja, ik denk het is beter toch. นี่นี่
Loopt hij nog?
นกนี่นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆได้แล้วค่ะน้ำพั้นอ่ะชูน้ำพั้นครับน้ำพั้นครับน้ำพั้นอร่อยมากๆครับ
Oh, mak, pak, pak, pak.
สูตรน้ำพั้นครับ
Soep nam pang kap.
อร่อยมากๆครับ
Ahoy, mak, mak, kap.
Merry Christmas
Merry Christmas.
ไปแล้วค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่กดติดตามและ
Nou.
Subscribe ค่ะ
Nou, I go clean.